สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีกสูตรเอากันไว้ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ กันไว้ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า นี่บ่ตรงคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า กาบางอันก็เขียนง่ายๆบางอันก็เขียนกระดาษขาด บลอบนกันล่างล่างกันบนแต่สูตรนี้เป็นบนในเมื่อวานเนี่ยลงเป็นล่าง 27/1/68 วันจันทร์วันจันทร์ พุธที่29แล้วตัวนี้28จังไดเนาะ29 29วันพุธ แก้แล้วแก้แล้ว เอาเลขย้อนดู เลขที่ออกก็คือ7 7 4 ขากล้องก็อยากจะล้ม361เราใช้สองหางนี้บวกกัน7บวก7หน่วยบวก9ก็คือ7บวก1บวก9 01 7บวก7 4 5 6 7 8จับคู่ก็คือ04 05 08 14 15 18 8นี้กันไว้ 7 8 9 0 2 3 7 8 0ที่8กับ7หลักร้อยไม่ถูกมันมาเอาตัวที่ไม่เข้าเป็น2 3ชนกันหมดเลยมันก็ออก250 4ตัวเริ่มมา4ตัวเลย2 0 5 3 0 5 7 0 5 8 0 5ล่างมา32 0 8 3 2 0 5 0บวก8 8 9 2สลับกันเลขสลับกัน5บวก9เลขสลับกันแล้ว4 5 8 4 8 5 9 4 9 5 2 4 2 5สลับกันจ้อยเรียกไปที่2 4ไม่ต้องกลับ8 5เข้าบนล่างเลย 0 1 5 6 8 9 4 5 ชน5ตัวเดียวอะ ชนมา5ตัวเดียวก็คือ เอาไปตัวเดียวเนาะ <laughs> 5 2 4 ไปตัวเดียวเลย เพราะมัน5ชนตัวเดียวเนาะ <laughs> เลขที่ออกก็คือ05 สียังไม่แห้งเลยเต็มไม่ได้ ยังตัวเดียวเด็ดๆเลยหลักร้อยอะ ล่างด้วย 85อันที่จริงนะ อันนี้16ชุดนี้ไม่พลาดนะ ให้ FC ลองทำดูนะ ถ้าอาจารย์ไหนชนก็เอาไปกับเขาด้วยก็คือ 8558 มันจะได้58แต่2สีไม่ได้ แต่สีก็ติดมาอยู่นะ938 938 5 2 4 4บวก9 9บวก3 9บวก3 4บวก9 9ละ10 11 12ได้2 2 3 6บวก1บวก3นะคะ บวก1บวก3ตัวนี้เขียนผิดแต่ก็ถูกอยู่4บวก9เป็น13เอาไม่ใช่9 4เป็น3 3 4 3 4จะมาด้วยกันไหม จะมา2 3อีกไหมนี่4 3อีก เขาเรียกแทนกันนะเนาะ 8 9ไม่แน่นะมันอาจจะมาด้วยกันอีก ไปตามสูตรเนาะ2 3 2 4 3 3 3 4 6 3 6 4แต่ถ้าแทนกันนะ ถ้าเราเลข3มาเป็นเลข8เลข9มันจะไม่เหมือนกันเนาะ เลขมันชนกันนะ ก็คือ2 8 2 9 3 8 3 9 6 8 6 9ชอบชุดไหนก็เอาไปชุดนั้นนะคะ แต่นี่ใช้เลขแทนกันตัวนี้ใช้เลขมันตรงๆไปเลย มันแทนคือ8 9 3นี่มันเป็น8 4เป็น9มาชุดนี้ เป็นบน แล้วจะมาล่างด้วย4 6 4 6หลักร้อยของเราก็คือ โอ้ยเลขลาวมันทำยากขนาดเลยไม่เหมือนเลขไทย9 0 4 5 3 4 5 6ชนมา4กับ5หลักร้อยชน4กับ5 4 5ต้องมาชุดนี้4 6 6 4 6 4เป็นล่างไปเลย เอาคู่นี้เอาคู่นี้ ก็คือ58 3 3 4 4 5 3 3 4 3 3 มา433ไหม เอา433 433 534 4นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น สีชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น จะเอาสี่หางก็พอแล้ว334 33 34 38 39นี่แหละ กันอันนี้มันตัวตรงของมันนะ34มันชนกันก็เลยเปลี่ยนมาเป็น89แทน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูเป็นทาง เป็นความบันเทิง ดูคำเตือน คำเตือนแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า